น้องมนต์ครับเอามือจับติ่งหูนะครับ โอเค
ได้แล้วตบมือนะคะ ไม่ตอบนะลูกนะ
มาพร้อมเลยครับ
อาโบ
ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้งแล้วเนาะว่าเป็นคำถามที่จะออกข้อสอบ เพราะว่าปีนี้แหละสดๆร้อนๆเลยครับเกิดปรากฏที่เท่าไหร่และเดือนอะไรครับ คำถามนี้ให้ยกมือขึ้น1 2 3มาครับ จับผมไม่ได้1 2 3มา เราชื่อครับ ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ หนูเก็บไปลูกตบมือให้เพื่อนหน่อยครับหันหน้าไปนู่นเลย หันหน้าไปนู่นเลย เอาสิ20 20แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนแรกนะเพื่อน ปฏิพัฒน์ ได้เลย ดูปฏิทินเป็นคำตอบที่กี่บาท มีและการเกิดดวงจันทร์จะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกคือปรากฏการณ์จันทรุปราคา คือ
ไวรัสใหญ่ขึ้นมาสำหรับการทำวัคซีน ในหยดไวรัส MV สีแดงพร้อมที่จะใช้เป็นวัคซีนหรือยังนะคะ
ด้วยหลักการแล้วก็ใช่
วัคซีนต้านไวรัสโคโรนาขึ้นมาได้จริงๆนะ
มีโอกาสสูงนะคะ
วัคซีนคือกลยุทธ์ในการต่อสู้กับไวรัสของดร.อาซิซ่านะคะก็จะปิดไว้แบบนี้ การจามเป็นวิธีส่งต่อและการพูดคุยก็ยังสามารถแพร่เชื้อไวรัสไปยังผู้อื่นได้โดยตรงเช่นส่งต่อไวรัสโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เองก็ยังเรืองแสงจากครีม และด้วยวิธีแบบเดียวกันนี้เองสัมผัสอุปกรณ์ต่างๆเรามองเห็นมันได้อย่างชัดเจนในกล่องไฟ UV เราสัมผัสใบหน้าของเราและมันก็เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนอยู่ตลอด
อยู่นั้นเลย
ขอล้างมือนะ เป็นข้อคิดที่ดีทีเดียวมันเหมือนกับว่าหนูไม่ได้ล้างมือเลยค่ะแบบนี้
19ไอ้หนูเอ็งชื่อไอ้แดงนะ เอ็งชื่อ โมเดล
ไหน อ่ะชูดิชูกล้องนี้
ของเราเลยนะครับตอนนี้
ชูก่อนไหน
เพราะฉะนั้น เขาบอก การยิ้ม อันต่อมา ยิ้มที่สองคือ